เพื่อนๆเคยคิดกันไหมคะว่าประเทศอเมริกานั้นน่ะเขาหาเงินกันยังไงเขามีรายได้อะไรขายในโลกนี้แล้วเขาขายของเนี่ยเขามีจรรยาบรรณอะไรไหมเขาคิดถึงคนอื่นไหมหรือเขาคิดแต่ตัวเองแม้วันนี้มันมีอะไรหลายอย่างนะคะที่อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังใครสนใจเดินเข้ามาวันนี้เทย่าจะเล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะ พบกับเทย่าและ The World Echo เราจะมาย่อโลกไว้ในมือคุณค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าเนื้อหานะคะ อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งนี้นะคะก็เพิ่งจะเป็นเดือนที่สอง ซึ่งช่องของเราก็ยังเป็นน้องใหม่อยู่นะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม Subscribe ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้กับช่องของเราก่อนนะคะ เอาละค่ะ เรามาคุยกันเรื่องของธุรกิจกันนิดนึงว่าประเทศอะไรอ่ะที่ขายของเก่ง ไม่มีอะไรหรอก ง่ายๆ คิดได้เดาได้ เขาก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเอง เขาขายดี ขายแบบอเมริกาอเมริโกยกันเลยค่ะ สมชื่ออเมริกาอเมริโกยจริงๆเลยนะคะ โดยเฉพาะด้านการค้าการขายอาวุธค่ะ แม้ว่าเศรษฐกิจด้านอื่นจะทรุดฮวบจนบริษัทยักษ์ใหญ่ของอเมริกาหลายบริษัทนั้นต้องปลดพนักงานออกเพียบ แต่ดูเหมือนว่าตลาดด้านการค้าอาวุธของลุงแซมนั้นเฟื่องฟูอู้ฟูฟุดฟุด กระทรวงการต่างประเทศอเมริกานะคะก็ได้เปิดเผยว่ายอดขายอาวุธยุทโธปกรณ์ของสหรัฐแก่รัฐบาลต่างชาติทั้งหลายนั้นเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในงบประมาณล่าสุดค่ะ ซึ่งแตะระดับถึง สองแสนห้าพันหกร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ หรือก็ราวประมาณสัก หกจุดเจ็ด ล้านล้านบาท อันนี้นะคะก็รวมถึงการขายฝูงบินรบ เอฟ สิบห้า ไอ ดี ซึ่งมีมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์แก่ประเทศอินโดนีเซีย แล้วก็มีเรือรบผิวน้ำอเนกประสงค์นะคะให้กับประเทศกรีซซึ่งมีมูลค่า หกพันเก้าร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็มีนะคะ Abrams เอ็ม หนึ่ง เอ สอง ให้แก่ประเทศโปแลนด์ ซึ่งมีมูลค่า หกพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ค่ะรัฐบาลต่างชาตินะคะเขาสามารถซื้ออาวุธจากบริษัทสหรัฐนั้นได้สองทางค่ะ ทางแรกก็คือการซื้อตรงจากบริษัทค้าอาวุธเลย ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Boeing หรือบริษัท Lockheed Martin นะคะ ส่วนทางที่สองนะคะก็คือการซื้อผ่านเจ้าหน้าที่ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐที่เขาประจำอยู่ตามสถานทูตอเมริกาในประเทศต่างๆ ซึ่งทั้งสองวิธีนี้นะคะก็ต้องผ่านการรับรองจากรัฐบาลอเมริกาเสียก่อนค่ะ ยอดการขายอาวุธแบบขายตรงระหว่างบริษัทอาวุธกับรัฐบาลต่างชาตินั้นเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสอง จากระดับ หนึ่งแสนสามพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ในงบประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนยอดการซื้ออาวุธที่เขาซื้อผ่านทางรัฐบาลสหรัฐนะคะ ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันค่ะ เขาเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสอง จากระดับ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ของปีงบประมาณก่อนหน้านั้น สรุปกันง่ายๆก็คือเซ็งลีฮอขายลีขายลีเฮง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 ทุกทางอุ้ย แม้ในยามหน้าสิวหน้าขวานมีการยิงขีปนาวุธใส่กันตูมตามตูมตามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะ ลุงแซมนะคะก็ยังไม่วายที่จะโฆษณาขายอาวุธค่ะ แบบประมาณว่าเออคุณคะคุณคะคุณเห็นรัสเซียยิงกับยูเครนใช่ไหมคะ โอ้ยอยากสนับสนุนเขาไหมคะ อยากสนับสนุนมาซื้ออาวุธกับเราได้ค่ะ มาซื้ออาวุธกับเรา แล้วก็ไปมอบให้กับยูเครนได้นะคะ นี่แหละค่ะ คือการที่จะเป็นการแสดงพันธมิตรนะคะ หรืออะไรก็ตามแต่มาซื้อกับเราได้ค่ะ มาซื้อได้ที่อเมริกาจ้ะ ที่นี่มีขายครบวงจร ช่างห่างไกลกับชีวิตเทย่าเหลือเกิน ชีวิตเทย่าเหรอ อย่างดีก็โปรโมชั่นชานมไข่มุก <laughs> เอาว่ากันต่อนะคะ Lockheed Martin นะคะ บริษัทผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ของโลกก็ประกาศลั่นโลกเลยค่ะว่า ใครอยากได้มาจัดออเดอร์มาเลยค่ะมาเลย แถมเน้นย้ำเลยนะคะว่าเรานั้นพร้อมยกระดับกำลังผลิตให้ทันออเดอร์ใหม่ๆ <laughs> นี่เขาผลิตอะไรกันเนี่ย มันมันอาวุธนะ โอ้ยนึกว่าแบบว่าก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรเงี้ยผลิตเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่นะโอ้ย
Lockheed Martin นะคะเขาบอกว่า
เขาสามารถผลิตให้ทันออเดอร์ใหม่ๆ จากนั้นนะคะก็แย้มพรายด้วยนะคะว่า
Lockheed Martin บริษัทเนี้ย
เขาพูดคุยกับบรรดาประเทศที่สามนะคะ ที่อยากซื้อเครื่องบินรุ่น เอฟ สิบหก แล้วก็นำส่งต่อไปยังยูเครน คือเรียกว่านิสัยเนี่ยพ่อค้าเซ็งลี่ฮอชัดๆเลยค่ะ คือแม้ว่าจะไม่ได้มีการเอี่ยวกับการเจรจาด้านการส่งมอบเครื่องบิน เอฟ สิบหก ให้ยูเครนนะคะ แต่ดันไปเกะเซียนะคะกับประเทศที่สามที่เขาอยากซื้อเครื่องบิน เอฟ สิบหก เนี่ยส่งให้ยูเครนแทน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ คือบริษัท Lockheed Martin เนี่ยนับเงินฟ่อนโตแน่นอน เพราะว่ามีแต่ได้ แล้วก็ได้ แล้วก็ได้ โอ้ย มันเอาเงินไปเก็บไปที่ไหนวะ <laughs>
แถม Lockheed Martin นะคะยังประกาศออกมาในเวลาที่เหมาะสมซะด้วย
เพราะเขาออกมาประกาศหลังจากที่อเมริกากับเยอรมันจะส่งรถถังไปให้ยูเครน แต่เซเลนสกี้นะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยคืออีฉันก็ไม่ค่อยจะแน่ใจแล้วว่าก็เป็นขอทานแล้วก็เป็นประธานาธิบดีกันแน่ <laughs> เซเลนสกี้นะคะออกมาเต้นเราเราเรากระทืบทืบทืบโอ้ยฟูมไฟฉันจะเอา ฉันจะเอาขีปนาวุธฉันจะเอาเครื่องบินเพิ่มอุ้ยเซเลนสกี้ได้คืบจะเอาศอก แต่จนถึงตอนนี้นะคะอเมริกาก็ยังลังเลที่จะมอบเครื่องบินขับไล่ใดๆแก่ยูเครนเพราะว่าอเมริกาก็กังวลว่าอาจจะถูกเอาไปใช้โจมตีดินแดนรัสเซียทำให้โหมกระพือสงครามให้ลุกเป็นไฟโหมไหม้กว่าเดิมอีกแม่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  <laughs> อยากลากเสียงให้มันยาวไปถึงดาวอังคารดาวพลูโตแล้วก็ดาวใดๆ <laughs> นี่มันยังไม่กระพือโหมไฟอีกเหรอที่ผ่านมาเนี่ยคือที่ผ่านมาก็ดูแล้วก็โหมอยู่นะเออแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความขัดแย้งที่ลากยาวเกือบปีระหว่างมอสโกกับเคียฟบานปลายมากยิ่งขึ้นนะคะสิ่งที่สำคัญการขายเครื่องบินขับไล่ที่ผลิตโดยอเมริกาหรือการส่งมอบสู่ประเทศที่สามเนี่ยจำเป็นจะต้องผ่านความเห็นชอบจากทำเนียบขาวก่อนค่ะ มาดูกันค่ะว่าบริษัทค้าอาวุธสงครามเบอร์ต้นของโลกนั้นอยู่ที่ไหนกันบ้างบริษัทค้าอาวุธจากอเมริกานะคะก็ครอบครองส่วนแบ่งกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกแล้วก็เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทค้าอาวุธสงครามในโลกนั้นเป็นบริษัทอเมริกันค่ะ บริษัทค้าอาวุธที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะก็คือ Lockheed Martin ค่ะซึ่งก็เกิดขึ้นจากการรวมตัวของสองบริษัทใหญ่คือบริษัทขายเครื่องบินแล้วก็บริษัทขายจรวดและก็ขีปนาวุธก็คือ Martin Marietta สถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มนะคะก็เผยแพร่ข้อมูลอุตสาหกรรมอาวุธของโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จัดอันดับบริษัทที่มียอดขายจากการค้าอาวุธที่สูงสุดเอาไว้ถึงร้อยอันดับ แปดสิบ แห่งนะคะเป็นบริษัทที่มาจากอเมริกา ยุโรปและก็รัสเซีย ส่วนประเทศที่มียอดขายสูงสุด สี่ อันดับก็คืออเมริกา รัสเซีย อังกฤษ และฝรั่งเศส ตรงนี้สิสำคัญ เพราะตัวเลขนั้นไม่โกหกว่าอเมริกานั้นครอบครองตำแหน่งยอดอันดับหนึ่งในด้านการค้าอาวุธสงครามค่ะบริษัทผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ ห้า อันดับแรกของอเมริกาทั้งหมดนะคะ โดย Lockheed Martin นั้นก็เป็นบริษัทที่ครองแชมป์ผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งเขาก็ให้บริการผลิตภัณฑ์ด้านอากาศยาน อวกาศ และก็การป้องกันที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบ missile system เรดาร์ แล้วก็เซ็นเซอร์ในการจับตำแหน่ง สัดส่วนรายได้หลักนะคะ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นมาจากเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า Joint Strike Fighter ซึ่งเป็นเครื่องบินที่มีราคาแพงที่สุดในโลกมูลค่า เจ็ดสิบแปด ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อลำ โดยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ส่งมอบเครื่องบินนี้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ลำ ในขณะที่มียอดจองมากกว่า สามพันหนึ่งร้อย ลำ
ยาวไปถึงปี สองพันสามสิบห้า
โอ้โห นี่มันเครื่องบินรบหรือมันเครื่องบินโมเดลของเล่นเนี่ยทำไมสั่งกันเยอะขนาดนี้ เจ็ดสิบแปด ล้านเด้อ สงสัยกันไหมคะว่าผลกำไรของบริษัทอเมริกันเหล่านี้ค้าขายอาวุธรุ่งเรืองขนาดไหน ในช่วงต้นที่เกิดสงครามยูเครนรัสเซียนะคะก็ส่งผลกระทบให้กับเศรษฐกิจทั่วโลกทรุดฮวบนะคะแต่นะคะเว็บ By Brand Inside พาดหัวเลยนะคะว่าหุ้นบริษัทอาวุธสงครามนั้นพุ่งขึ้นหลังประเทศตะวันตกประกาศ sanction รัสเซียค่ะ โดยนะคะมีเนื้อหาข่าวดังนี้ก็คือว่าแม้ตลาดทุนทั่วโลกนั้นจะปรับลดลงหลังการประกาศสงครามของรัสเซียก็ตามแต่หลังจากการประกาศ sanction ของประเทศตะวันตกซึ่งนำโดยอเมริกานะคะตลาดหุ้นหลายแห่งนั้นกลับมาปรับตัวเป็นบวกโดยเฉพาะบริษัทด้านอาวุธสงครามที่ปรับตัวสูงขึ้นกว่าตลาดทั้งหมดค่ะ Lockheed Martin Corp นะคะบริษัทด้านอากาศยานอวกาศและการป้องกันประเทศซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในนามผู้ผลิตเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า นั้นเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดห้า Northrop Grumman Corp นะคะซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตอากาศยานทางทหารต่อเรือรบและเทคโนโลยีทางการทหารก็เพิ่มขึ้น สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน Aero Environment นะคะซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายโดรนทางการทหารก็ราคาหุ้นเพิ่มเหมือนกันนะคะเป็น เก้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ และก็อีกบริษัทหนึ่งนะคะก็คือบริษัท Raytheon Company นะคะซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตมิสไซล์และก็เรดาร์นั้นเพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะก็เป็นบริษัทอเมริกันทั้งนั้นเลยค่ะ ก็คงจะพอเห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่ามิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายนะคะใครกันนะที่ได้ผลประโยชน์จากสงครามแล้วใครกันเนาะที่คืออาชญากรสงครามตัวจริงของโลกชาติไหนกันนะที่หากินกับความตายละอายใจกันบ้างไหมถามหน่อยตอบสิแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่ายังไงเห็นด้วยไหมเอ่ยว่าสิ่งที่เราคิดนะคะแล้วก็การทำมาค้าขายของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพื่อนๆท่านผู้ชมคิดว่ายังไงคะเขาคืออาชญากรรมของสงครามไหมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรลองแสดงความคิดเห็นนะคะนี่แหละค่ะการมีข้อมูลต่างๆนะคะของประเทศต่างๆนั้นก็คือก็คงจะไม่ต่างจากการคบหากับใครสักคนหนึ่งเมื่อการเวลาและการกระทำนะคะต่างๆนั้นมันทำให้เราได้รู้จักคนมากขึ้นแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาก็เหมือนกันนะคะว่าคนเขาก็ทะเลาะกันเนี่ยแทนที่จะห้ามนั้นกลับสนับสนุนขายของขายของเป็นเซลล์ที่ดีที่สุดเลยค่ะเพื่อนๆการที่รู้จักเขามากขึ้นนะคะก็ทำให้เรายับยั้งชั่งใจได้อยู่นะคะว่าอเมริกานั้นเนี่ยมีข้อดีไหมมีข้อดีมากกว่าหรือว่ามีข้อเสียมากกว่าแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะอยากจะให้เพื่อนๆนั้นติดตามช่องของเราไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพราะว่าเรายังมีข้อมูลอีกมากมายให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะคะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่าจะเป็นประเทศอื่นๆทั่วโลกนะคะก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะข้อดีเขาก็ยังมีอยู่ข้อเสียเขาก็มีเยอะ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะเพื่อนๆจะได้รู้ลึกลงไปอีกนะคะ และถ้าคิดว่านะคะข้อมูลที่รับทราบในวันนี้นั้นมีประโยชน์ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ เพราะช่องของเรา The World Echo นั้นเราสัญญาว่าเราจะมาย่อโลกไว้ในมือคุณจริงๆค่ะ เอาละค่ะ ข้อมูลวันนี้นะคะก็มีแค่เท่านี้นะคะสำหรับเสาร์หน้านะคะจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะคะ พบกันคราวหน้าวันเสาร์หนึ่งทุ่มกับเทย่าที่เก่าเวลาเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ